พี่น้องคะเพจรับขุดเจาะนั่นน่ะอ่าแว่วๆมาว่าเขารับสารภาพด้วยค่ะพี่น้องรับสารภาพทุกข้อกล่าวหาเพราะว่าอะไรเพจเขาน่ะมีหลักฐานมีอีหยังต่างๆทุกอย่างค่ะอืมเสร็จแล้วบัดนี้ก็ วางเงินมัดจำนะคะพี่น้องข่อยรู้ได้จั่งใดข่อยไปเบิ่งเพจอีป้าหนิงนะคะอีป้าหนิงมันโพสต์ค่ะแล้วก็มีเพจอีกเพจหนึ่งเพจทอมนะคะเขาก็โพสต์เรื่องว่าอ่าวางเงินประกันโต อืมแต่ว่ายอดเงินเขาเจ้าเว้าบ่ตรงกันเด้อค่ะพี่น้องจักว่าจั่งใดค่ะแล้วบัดนี้นะคะเขาก็จะไปสู้กันอยู่ในชั้นศาลค่ะชนะหรือบ่ชนะยกฟ้องหรือบ่ยกฟ้องก็จะไปอีกทางหนึ่งอีกอย่างหนึ่งค่ะแล้วบัดนี้นะคะอจอนอาจารย์อนะคะอาจารย์อฟ้องเพจใหญ่อีกเพจนึงค่ะเพจชื่ออีหยังเนาะสีสีนี่ล่ะค่ะใส่ไปหลายกระทงเลยค่ะเพราะว่าเขาโพสต์ เขาโพสต์ว่าจะเอาหลายกระทงค่ะ พี่น้องใครอยู่ค่ะข่อยนั่นบ่ค่อยมักเว้าให้ผู้ใดอยู่เมาะๆแม่ๆอยู่ส่วนโตข่อยใครอยู่ข่อยบ่เว้าพื้นให้ผู้ใดจ้า ก็เลยบ่ได้มีเหตุอะไรเข้ามานะคะเออก็ประมาณนี้ล่ะจ้าพี่น้องคะจั่งใดก็รอเบิ่งเด้อจ้าแล้วบัดนี้นะคะ ทนายก็โพสต์เด้อค่ะพี่น้องโพสต์เอคดีหมิ่นประมาทนะแจ้งความเขาหมิ่นประมาทได้ห้าหมื่นแต่ฟ้องตรงต่อศาลเหลือหนึ่งหมื่นจังซี้นะพี่น้องถ้าฟ้องตรงต่อศาลน่ะ จะได้หน่อยจะได้หมื่นนึงแต่ถ้าเกิดว่าไปไปแจ้งความกับตำรวจนะคะจะได้หลายขึ้นจังซี้นะเนาะจากห้าหมื่นจังซี้นะเนาะค่ะพี่น้องค่ะ บอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไปไหว้ด้วยสูไปไหว้เพื่อให้ปู่นะเปิดตาเพราะว่าสองปีที่แล้วนั้นไปไหว้แล้วบัดนี้ปู่เปิดตาเห็นทุกอย่างเลยนะคะทุกคนไปขอแบบนี้นะเจ็ดวันนี่เปิดตาคักนะคะรอบนี้เพิ่นก็ไปขออีกเทื่อที่สองค่ะพี่น้องชีวิตต้องพึ่งพาท่านแล้วล่ะนะคะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะจ้ะเออพี่น้องบางที สิ่งอย่างที่มองบ่เห็นน่ะก็ต้องเชื่อก็ต้องอิหยังไว้ก่อนนะคะ ก็ประมาณนี้จ้า อัปเดตนะคะทุกคนอันบ่าวทอมนั่นนะคะเพิ่นก็ว่าส่วนค่าทนายอันทนายความทางส่วนตัวอันได้วางเงินที่ศาลเรียบร้อยแล้วว่าศาลทนายส่วนตัวทนายความของส่วนตัวแต่ว่าเรื่องค่าทนายของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บ่ทันได้ยินข่าวว่าจ่ายหรือยังสินะจ๊ะพี่น้องข่าวทันได้ออกมาจากโลกโซเชียลนะคะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะบอกเลยว่าไม่อินกับของแบรนด์เนมจ้า อีป้าหนิงนี่ด่าไปทั่วเลยนะคะล่าสุดด่าทนายด้วยค่ะทนายก็โพสต์เลยนะคะว่าก็ลองเบิ่งทำแม่จะได้รู้ก็ลองสิจ้ะนะจ๊ะมันจะได้ยากอะไรทำไมไม่ลองสักทีเชื่อใครไม่เชื่อไปเชื่อทะแนะอยากหัวเด้ว่าซั่นนะคะเพิ่นวางสิค่ะเฮ้ยทะแนะก็มีหลายนะคะทะแนะแนะนำแนะนำนู่นนี่นั่นนะคะพี่น้องค่ะ ผ่านไปแต่ละเรื่องแต่ละอย่างนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการฟ้องศาลนะคะ เรื่องที่ว่าเอาลูกมาเลี้ยงนะคะ เดี๋ยวก็ผุดโผล่ขึ้นมาอีกนะคะ ว่าความคืบหน้าเป็นจังใดเนาะจ้ะ ส่วนอาณาจักรของ ซี อี โอ พันล้านนะคะ ได้รับการตกแต่งภายในแล้วนะจากบริษัทรับตกแต่งภายในค่ะ ทีนี้เขาจะตกแต่งให้สวยมีระดับแบบ world class เลยค่ะ ยังไงก็รอรับชมกันเด้อ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆเด้อจ้ะที่มารับชมคลิปจ้ะ สวัสดีจ้า